กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิรณัฐ ทิพยมณฑลนะครับ เป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสแล้วก็เป็นนักกีฬาในโครงการ Sport Hero ครับ สำหรับการทดสอบสมรรถภาพในวันนี้นะครับ ยังมีข้อด้อยก็คือเรื่องของกำลังขาครับ ยังใช้กำลังขาไม่ถูกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับในการในการจะออกแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนข้อดีก็ ยังยังมีอยู่ครับ เรื่องแบบในในเรื่องของการเคลื่อนไหว ในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวอะไรอย่างเงี้ยยังโอเคอยู่ครับ ก็สำหรับระดับความฟิตก็ยังคิดว่ายังฟิตอยู่ครับที่จะแบบพร้อมที่จะแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยครับครับสำหรับการแบ่งเวลาในการฝึกซ้อมก็ ตอนเช้าก็จะเรียนนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะมาฝึกซ้อมช่วงประมาณห้าโมงถึงทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ยครับฝึกซ้อมหนักทุกวันครับตั้งใจทุกวันแล้วก็จะมีแบบว่าการไปลงเกมที่ การกีฬาแห่งประเทศไทยอย่างเงี้ยครับครับก็ขอขอบคุณโครงการ Sport Hero นะครับที่คอยสนับสนุนเรื่องต่างๆนะครับ เช่นแบบ เรื่องการมาทดสอบสมรรถภาพ เรื่องค่าค่าฝึกซ้อมค่าเล่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มียังมีการอบรมนักกีฬาให้แบบรู้เรื่องเกี่ยวกับ การกีฬาต่างๆนะครับ ว่าควรจะแบบ ออกกำลังกายควรจะกินข้าวยังไงอะไรไงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมขอขอบคุณมากครับที่คอยสนับสนุนผมมาถึง ตอนนี้ครับขอบคุณครับ
กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย